สับเซตและเขตอำนาจผี ผี อำนาจ การปกครอง ในวันที่ หก พฤษภาคมที่เพิ่งผ่านมานะครับ ผมได้มีโอกาสเข้าไปเก็บภาพเก็บบรรยากาศของงานสืบสานประเพณีเอ่อไหว้สาสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองลำปางครับ หรือว่างานฟ้อนผีประจำเมืองลำปางครับ งานนี้ก็จะมีเหล่าบรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่มาคีต่างๆครับ ผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่เมืองลำปางครับ มาทำพิธีบวงสรวงสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองลำปาง เหล่าผีทุกตนผู้ซึ่งสิงสถิตอยู่ในเขตพื้นที่เมืองลำปาง ครบรอบหนึ่งปีก็จะต้องมาทำพิธีไหว้สาสักการะเพื่อแสดงความนอบน้อมแก่ผีตนที่ใหญ่ที่สุดในเขตพื้นที่เมืองลำปางนั่นก็คือผีเจ้าพ่อหลักเมือง ว่าไปแล้วมันก็ขัดแย้งกันอยู่ในตัวนะครับ เมื่อโลกเราพัฒนามาจนถึงยุค ห้าจี เทคโนโลยีสะดวกสบาย ราวดังผู้คนในปัจจุบันเป็นเทวดา แต่เทคโนโลยีเหล่านั้นหรือว่าวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถตอบโจทย์หรือตอบสนอง ความต้องการภายในลึกๆของมนุษย์ได้ครับ ศาสนาผีมันก็เลยไม่เคยจากผู้คนไปไหนเลย มันยิ่งทำให้เทคโนโลยีเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างศาสนาผีกับผู้คน ความเชื่อในสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติที่วิทยาศาสตร์หาคำตอบไม่ได้นะครับ ผูกพันกับเราตั้งแต่เราเกิดจนถึงเราตายนะ ยกตัวอย่างเช่น เราเริ่มสร้างบ้านนะครับ นั่นก็คือการเริ่มนับหนึ่งของการสร้างสับเซตแรกแห่งอาณาเขตผีขึ้นมา เวลาเราสร้างบ้านครับ เราต้องขุดหลุมเสาเอกเสาโทครับ เราให้ป้าน้อยป้าหนานครับ มาทำพิธีกรรม บอกกล่าวท้าวทั้งสี่อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางครับ เพื่อมาปกปักรักษาตัวบ้านนะ เมื่อบ้านเราสร้างเสร็จขึ้นมาเป็นหลังนะครับ ไม่ว่าคุณจะชอบใจหรือไม่ก็ตามนะครับ มันจะเกิดดวงวิญญาณหรือมีผีขึ้นมาทันทีในบ้านนะครับ เราเรียกกันว่าผีเรือน ที่มาของผีเรือนกำเนิดมาจากแนวคิดความเชื่อว่า ต้นไม้ทุกต้นครับ มีดวงวิญญาณสิ่งสถิตมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยรักษาครับ เมื่อเราตัดไม้มาสร้างบ้านก่อเป็นเรือนครับ ดวงวิญญาณเหล่านั้นก็จะติดมาอยู่ในบ้านเราด้วย เราจึงต้องอัญเชิญมาสิ่งสถิตอยู่ในเสาต้นไหนต้นหนึ่งในบ้านครับ พร้อมกับเอ่อให้มาปกปักรักษาผู้คนซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านครับ นี่จึงเป็นที่มาของผีเรือนครับ ในปัจจุบันความเชื่อเกี่ยวกับผีเรือนค่อนข้างจะลดน้อยถอยลงไปครับ ด้วยสาเหตุว่าเราสร้างบ้านด้วยอิฐหินปูนทรายกันเยอะขึ้นนะครับ ผนวกกับสภาพสังคมเราเปลี่ยนไป เราอยู่กันแบบแบบสังคมคนเมืองนะครับ เราอยู่กันในคอนโด ในตึก ในแฟลต ในอพาร์ตเมนต์ เมื่อตัวอาคารมีความขนาดใหญ่มีหลากหลายครอบครัวอยู่ในอาคารหลังเดียวกันครับ ก็จะก่อเกิดเขตอำนาจใหม่ขึ้นมาของผีนะครับ นั่นก็คือเขตอำนาจของท่านเจ้าที่นะครับ เมื่อเราก้าวออกจากตัวอาคารนะครับ เราก็จะเข้าสู่เขตอำนาจการดูแลของท่านเจ้าที่ทันที ท่านเจ้าที่ตามความเชื่อถือว่าเป็นผีตนหนึ่งเช่นกันนะครับ แต่ว่าเป็นผีที่เราอัญเชิญมาปกปักรักษาผู้คนในอาณาเขตบริเวณที่ท่านดูแลอยู่นะครับ ท่านเจ้าที่ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ใช่ญาติของเรานะครับ แต่ท่านก็ดูแลเราเสมือนญาตินะ แต่ในบ้านครับก็ยังมีผีที่เป็นญาติของเราด้วยนะครับ นั่นก็คือผีในหิ้งบรรพบุรุษครับ ถึงแม้ว่าหิ้งบรรพบุรุษจะมีความแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องที่หรือตามแต่ละความเชื่อนะครับ แต่หน้าที่ของหิ้งบรรพบุรุษนั้นก็สร้างไว้เพื่อที่จะรำลึกถึงดวงวิญญาณของปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่ที่จากไปครับ ก็หวังเพื่อให้ท่านได้กลับมาช่วยลูกหลานผู้ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ครับ ให้มีชีวิตที่สงบสุขและร่มเย็นตลอดไปครับ นับตามความเชื่อปัจจุบันนะครับ แค่ตัวบ้านเราหลังเดียวก็มีผีอยู่แล้วสามกลุ่มนะครับ หากว่าเราออกจากนอกบ้านครับ เราจะเข้าสู่อาณาเขตสับเซตของผีตนใหม่ทันที นั่นก็คือผีเสื้อบ้าน ผีเสื้อบ้านนั่นก็คือผีประจำหมู่บ้านนะครับ คำว่าเสื้อบ้านมันมาจากคำว่าเชื้อบ้านครับ คือกลุ่มคนผู้มีเชื้อสายเดียวกัน เพราะว่าในอดีตเราอยู่กันเป็นแบบสังคมชนเผ่ามาก่อน ก่อนที่จะพัฒนามาเป็นสังคมชนชาติในปัจจุบันครับ ฉะนั้นความแน่นแฟ้นในเรื่องของสายเลือดและเรื่องของเชื้อสายจึงมีความสำคัญและสะท้อนให้เห็นในรูปแบบของศาลเสื้อบ้านครับ ศาลเสื้อบ้านจึงเปรียบเสมือน ศูนย์รวมวิญญาณแห่งบรรพบุรุษในชุมชนครับ มารวมตัวกันในเขตบริเวณเออศาลใจบ้าน ศาลใจบ้านจะตั้งอยู่บริเวณใจกลางหมู่บ้านครับ ซึ่งการมีอยู่ของศาลใจบ้านก็เพื่อที่จะเป็นการปกปักรักษาลูกหลานผู้คนที่อยู่อาศัยในหมู่บ้านครับ ให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข เขตอำนาจของผีเสื้อบ้าน จะไปสิ้นสุดบริเวณปากทางเข้าออกของหมู่บ้านครับ ซึ่งในปากทางเข้าออกของหมู่บ้านก็มักจะมีศาลตั้งขึ้นมาครับ เป็นศาลที่มีขนาดเล็กกว่า แสดงให้เห็นถึงเขตอำนาจการดูแลของผีเสื้อบ้านว่ามาสิ้นสุดตรงนี้ พอหากเลยจากศาลเล็กๆนี้ไป ก็จะเป็นเขตอำนาจของผีเสื้อบ้านหมู่บ้านอื่น หรือเขตอำนาจของผีอื่นต่อไปครับ หนึ่งในความเชื่ออันเป็นอัตลักษณ์ของความเชื่อในการนับถือผีเชื้อสายประจำตระกูล หรือผีเสื้อบ้านน่ะ นั่นก็คือผีเสื้อบ้านสามารถแบ่งตัวขยายร่างได้ตามความเจริญเติบโตของเหล่าลูกหลาน ซึ่งยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่ชุมชนเกิดการขยายตัว หรือจำเป็นจะต้องโยกย้ายไปตั้งถิ่นฐานแห่งใหม่ กลุ่มลูกหลานที่จำเป็นจะต้องโยกย้ายจากพื้นที่เดิมเพื่อไปสร้างพื้นที่ใหม่ จึงมักจะขอแบ่งดวงวิญญาณเจ้าพ่อหรือผีเสื้อบ้านจากศาลเดิมเพื่อที่จะไปสร้างศาลใหม่ในพื้นที่แห่งใหม่ เพราะกลุ่มลูกหลานเริ่มตั้งเริ่มขยับขยายออกจากพื้นที่เดิมไปสร้างกลุ่มชุมชนใหม่ต่างๆมันจึงเกิดเครือข่ายของกลุ่มลูกหลานชุมชนผีเสื้อบ้านขึ้น พัฒนาการของผีเสื้อบ้านหรือผีเชื่อบ้านก็จะพัฒนาการตามการเจริญเติบโตของชุมชนและลูกหลานของตัวเอง แต่ในกลุ่มผีเสื้อบ้านก็จะมีผีเสื้อบ้านบางตนที่สามารถพัฒนาตนขึ้นมาเป็นเจ้าพ่อได้ การที่ผีของบรรพชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ได้รับการสถาปนาขึ้นมาเป็นเจ้าพ่อหรือถูกยกให้ขึ้นมาเป็นเจ้าพ่อเหนือผีบรรพชนกลุ่มอื่นๆมาสะท้อนถึงอำนาจของลูกหลานของบรรพชนนั้นๆ ต่อพื้นที่ว่ามีอำนาจมากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นอำนาจทางด้านการเมือง เศรษฐกิจการค้าศิลปะวัฒนธรรมความเชื่อ เมื่อกลุ่มชนใดมีอำนาจเหนือกลุ่มชนอื่นหรือสามารถชักนำกลุ่มชนอื่นให้เข้ามาอยู่ภายใต้แนวคิดหรืออำนาจของตนได้ก็ย่อมจะมีผลต่ออำนาจของผีไปด้วยฉะนั้นกลุ่มชนที่มีอำนาจทางด้านการเมืองเศรษฐกิจการค้าก็มักจะยกเอาบรรพบุรุษของตัวเองขึ้นมาเป็นผีที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่อยู่เสมอเมื่อมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนอำนาจของผี มันก็สะท้อนถึงความขัดแย้งกันของกลุ่มชนในพื้นที่ ยิ่งในพื้นที่มีกลุ่มชนผู้นับถือ วิญญาณบรรพบุรุษหรือนับถือผีที่ต่างกันมากเท่าไหร่ ความขัดแย้งก็จะมากยิ่งขึ้นเป็นเงาตามตัว เพราะแต่ละท้องที่แต่ละท้องถิ่นก็จะมีวัดปฏิบัติที่แตกต่างกัน ยิ่งมีความหลากหลายมากก็ยิ่งทำให้การปกครองนั้นยากยิ่งขึ้น ในหน้าประวัติศาสตร์ของผู้คนผู้ซึ่งนับถือผีในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีการปฏิรูปศาสนาผีอยู่หลายครั้ง และครั้งแรก ปฏิรูปโดยพระเจ้าอนรธามังช่อหรือที่เราคุ้นชินกันในชื่อของพระเจ้าอนุรุต พระเจ้าอนุรุตคือกษัตริย์พุกามในอดีตพระองค์ได้รับเอาศาสนาพุทธนิกายเถรวาทมาจากพวกมอญ พระองค์ได้นำมาปรับใช้กับ ศาสนาผีในอาณาจักรพุกาม พุกามในช่วงเวลาดังกล่าวผู้คนนิยมศรัทธาในผีนัดเป็นอันมาก ผีนัดแต่ละถิ่นแต่ละตนก็มี ฐานมวลชนที่แตกต่างกันมีกลุ่มชนที่แตกต่างกันอยู่เบื้องหลัง หากต้องการควบคุมมวลชนก็ต้องควบคุมความเชื่อของมวลชนให้ได้ก่อน พระเจ้าอนรธามังช่อ ก็เลยยกให้พระอินทร์ เป็นนัดสูงสุดเหนือบรรดากลุ่มนัดต่างๆนัดทุกตน ในดินแดนของพระองค์ จะต้องอยู่ภายใต้การปกครองของพระอินทร์ซึ่งถือว่าเป็นนัตสูงสุด และพระอินทร์ก็คือนัตผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนา พระเจ้าอนรธาได้สถาปนาพระอินทร์ขึ้นเป็นผีนัตสูงสุด ยิ่งใหญ่กว่านัตต่างๆในอาณาจักรของพระองค์ และพระอินทร์ก็นับถือพระพุทธศาสนา ฉะนั้นผีนัตทุกตนที่อยู่ภายใต้การปกครองของพระอินทร์ต้องนับถือพระพุทธศาสนา นั่นคือการจัดระเบียบการจัดอำนาจของผี แต่ในการจัดอำนาจในทางโลก ผู้ซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาในดินแดนพุกาม นั่นก็คือพระเจ้าอนรธา ฉะนั้นหัวหน้าทุกชนเผ่าผู้ซึ่งนับถือผีนัตต่างๆที่ต่างกัน จะต้องอยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้าอนรธาไปในตัว ถึงแม้ว่าแนวคิดนี้จะไม่สามารถขจัดลัทธิความเชื่อของศาสนาผีนัตออกจากดินแดนพุกามไปได้ แต่ก็สามารถจัดระเบียบให้อยู่ในร่องในรอยเป็นกลุ่มเป็นก้อน สามารถบริหารและจัดการกันได้ จากความสำเร็จในการปฏิรูปศาสนาผี โดยการนำศาสนาพุทธเข้าไปครอบศาสนาผีไว้ของพระเจ้าอรธามังช่อ มันทำให้เกิดโมเดลเลียนแบบขึ้นมา โดยผู้นำของดินแดนทางตอนใน ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มไทยใหญ่ กลุ่มล้านนา กลุ่มล้านช้าง ซึ่งดินแดนทางตอนในเป็นดินแดนในหุบเขา แต่ละหุบเขาก็นับถือผีที่ต่างกัน พอหันมานับถือศาสนาพุทธหรือเอาศาสนาพุทธไปครอบศาสนาผีดั้งเดิมไว้ มันเลยทำให้ดินแดนเหล่านั้นลดการกระทบกระทั่งกัน เพราะว่ามีจุดยึดเหนี่ยวที่คล้ายคลึงกัน จึงก่อเกิดกลุ่มรัฐใหม่ขึ้นในดินแดนทางตอนใน จึงก่อเกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้นในดินแดนทางตอนใน โดยผ่านพระพุทธศาสนา ถึงแม้ว่าช่วงเวลาในการปฏิรูปศาสนาผีจะผ่านมาเกือบพันปีแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าศาสนาพุทธก็ไม่สามารถจะลบศาสนาผีออกจากผู้คนในดินแดนนี้ไปได้ คุณก็ดูเอาจากงานฟ้อนผีประจำปีของลำปางในปีนี้ครับ มีผู้คนมากมายครับ ม้าขี่ร่างทรงมีประมาณสัก สี่ห้าร้อย คน มาเข้าร่วมในงานฟ้อนผีศาลหลักเมืองเจ้าพ่อลำปางครับ นั่นแสดงถึงว่าความเชื่อในวิญญาณบรรพบุรุษหรือความเชื่อในผีบรรพบุรุษไม่เคยห่างหายไปจากดินแดนนี้เลย แต่มันถูกเออศาสนาพุทธครอบไว้ ผีก็นับถือพระเหมือนกัน ซึ่งศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็อยู่ภายใต้อำนาจของพระอินทร์ ซึ่งพระอินทร์ถือว่าเป็นผีสูงสุดในบรรดาเหล่าผี พอเริ่มเข้าตอนเที่ยงวันครับ บรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่ม้าขี่ร่างทรงต่างๆครับ ก็เริ่มที่จะหยุดพักครับ ผู้คนก็ออกมาหาอะไรกินครับ ตรงบริเวณ เออรอบๆสถานที่ประเพณีฟ้อนผีหลักเมืองเจ้าพ่อลำปางครับ มีผู้มาออกโรงทานกันมากหน้าหลายตาครับ ผมก็ไปต่อคิวที่โรงทานขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ งานนี้กินฟรีตลอดทั้งงานครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารและน้ำดื่มครับ หลังจากที่เติมพลังครับ ด้วยขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วผมก็ไปเก็บภาพต่อที่ศาลหลักเมืองเจ้าพ่อลำปางนะครับ
ผมมาเก็บ
ภาพสังเกตการณ์ที่ศาลหลักเมืองครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับและอยากจะชี้แนะให้ทุกคนได้มาคบคิดกัน นั่นคือศาลหลักเมืองถือว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งศาสนาผีประจำเมืองนะครับ ขณะที่ผมเก็บภาพผู้คนซึ่งมาทำพิธีกรรมในศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับ ต่างคนก็ตามนำเครื่องบวงสรวงบัตรพลีต่างๆครับ เพื่อมาไหว้สาสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมได้เห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ระหว่างศาสนาผีกับศาสนาพุทธ นั่นก็คือความเป็นธรรมดา normal ที่สุดของศาสนาผีนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีสื่อกลางนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีพระสงฆ์ไม่จำเป็นต้องมีพ่อน้อยพ่อหนาน ผู้ศรัทธาหรือลูกหลานสามารถเข้าไปสื่อสารอ้อนวอนขอจากองค์ท่านได้โดยตรงด้วยภาษามนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาเลยนะ และอีกหนึ่งข้อสังเกตครับที่เป็นธรรมชาติมากๆ ของผู้คนผู้ซึ่งมาสักการะบัตรพีกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับ นั่นก็คือการเข้าไปผูกผ้าเจ็ดสีไปสัมผัสกับองค์อ่าเสาหลักเมืองได้โดยตรง โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีตองอะไรนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงชายหรือคนข้ามเพศครับ หรือว่าจะเป็นเด็กหรือคนแก่ก็ตามนะครับ คุณสามารถเข้าไปสัมผัสกับตัวเสาหลักเมืองได้ ได้โดยตรง เสมือนว่าเจ้าพ่อหลักเมืองไม่เคยเดียดฉันลูกหลานนะครับ ไม่ว่าลูกหลานจะเป็นอะไรก็ตามนะ มันสะท้อนถึงรากทางความคิดของลัทธิวิญญาณนิยมครับ นั่นก็คือ วิญญาณบรรพบุรุษย่อมมีหน้าที่ปกปักรักษาลูกหลานอยู่เสมอ พอเริ่มเข้าช่วงเวลาบ่ายโมงครับ งานประเพณีฟ้อนผีเหล่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ ม้าขี่และร่างทรงต่างๆ ก็เข้ามาร่วมพิธีกรรมอีกกันอีกครั้งหนึ่งครับ งานค่อนข้างจะคึกครื้นเลยทีเดียว ด้านในก็จะแออัดไปด้วยเหล่าบรรดาม้าขี่และร่างทรงครับ ซึ่งมาทำพิธีฟ้อนผีเพื่อที่จะมาแสดงความนอบน้อมสักการะกับเจ้าพ่อหลักเมืองลำปางครับ หากว่าเราสังเกตเห็นผู้คนนะครับ ผมว่ามีไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ในงานวันนั้นนะ ดูจากการแต่งกายครับค่อนข้างจะหลากหลาย เจ้าพ่อเจ้าแม่เยอะมาก มีตั้งแต่เจ้าพ่อเจ้าแม่ผีมดผีเมงซึ่งเป็นผีพื้นฐานครับ มีผีกะเหรี่ยงผมก็เจอด้วย เออผีอินเดียก็ยังมานะครับ ผีคนไทยอยุธยาก็มีครับ เหตุการณ์และพิธีกรรมในงานหลาย ๆ อย่างครับ ไม่สามารถจะอธิบายด้วยตรรกะทางวิทยาศาสตร์ใด ๆ ได้ สิ่งเหล่านี้ต้องเข้าไปสัมผัสด้วยความรู้สึกด้วยหัวใจครับ ถึงจะรับรู้ถึงความมีอยู่และความศรัทธาของผู้คน ผู้ซึ่งเข้ามาร่วมในงานฟ้อนผีในครั้งนี้ สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงความเชื่อและความศรัทธาของลูกหลาน ที่มีต่อวิญญาณแห่งบรรพบุรุษ และในช่วงท้ายคลิปผมก็อยากจะฝากผลงานไว้สักหน่อยครับ ไม่ว่าคุณจะรับชมผ่าน Facebook YouTube หรือ TikTok ครับ หากว่าเห็นว่ามันดีมันมีประโยชน์ครับ หรือว่าชื่นชอบ ก็ช่วย กดติดตามครับ กดปุ่มติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้ผมในการสร้างผลงานชิ้นต่อไป ส่วนในการมาร่วมงานครั้งนี้ครับ ผมก็ได้ของฝากเป็น ไข่ต้มอยู่ห้าใบครับ เป็นเครื่องเซ่นของไหว้ในการมาร่วมงาน สืบสานประเพณีฟ้อนผีเจ้าพ่อหลักเมืองลำปางในครั้งนี้ครับ สุดท้ายนี้ต้องขอบอกว่าไหว้ซาลาไปก่อนแล้วครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ